สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ เจมส์ลาลีกานะครับ เจอกันเหมือนเช่นเคยในช่วง LALIGA UPDate อัปเดตเรื่องราวกับข่าวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับ เมื่อสัปดาห์แรกของเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับ ถือว่าเป็นวันครบรอบ 4 ปีในการทำงานในฐานะประธานสโมสรของโจนลาปอร์ต้านะครับ หลังจากที่ชนะการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 7 มีนาคมเมื่อ 4 ปีที่แล้วนะครับซึ่งตลอด 4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหลาปอร์ต้าก็ยังคงเป็นลาปอร์ต้านะครับ ถึงแม้ว่ารูปร่างภายนอกจะดูแก่ชราลงไปตามกาลเวลา แต่ว่าข้างในยังเหมือนเดิมครับ ยังคงหวือหวานะครับ พูดเก่งกล้าได้กล้าเสียเหมือนเดิม และด้วยแนวทางการบริหารแบบนี้ครับ ก็เลยทำให้เกิดสิ่งต่างๆขึ้นมากมายเหลือเกินครับ ตลอดช่วงเวลา 4 ปีที่ผ่านมา วันนี้ผมรวบรวมเอา 10 การตัดสินใจครั้งสำคัญของลาปอร์ต้าในช่วง period 4 ปีครับ มาดูซิว่าคุณชอบหรือไม่ชอบกับการตัดสินใจกับการทำงานกับการบริหารของเขาในฐานะประธานสโมสรบาร์เซโลนานะครับ เรื่องแรกครับ ปลดชาบีแล้วก็เซ็นสัญญากับฮันซี่ฟลิกนะครับ 24 พฤษภาคมปีที่แล้วนะครับ ลาปอร์ต้าตัดสินใจเปลี่ยนแปลงนะครับตำแหน่งเทรนเนอร์ของทีมฟุตบอลชายบาร์เซโลนาอย่างกระทันหันนะครับ หลังจากที่ มี conflict กับชาบีเอร์นันเดสเขาก็เลยประกาศกับ สื่อมวลชนรวมไปถึงกับแฟนๆว่าชาบีจะไม่ได้ทำงานกับสโมสรอีกต่อไปก่อนที่จะหันไปเดิมพันกับกุนซือเยอรมัน ที่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับสโมสรบาร์เซโลนาอย่างฮันซี่ฟลิกนะครับล่วงเลยมาถึงวันนี้นะครับสโมสรบาร์เซโลนามีแชมป์ซูเปอร์โกปาอยู่ในกระเป๋าแล้ว1ใบนะครับกำลังนำเป็นจ่าฝูงลาลีกาตบเท้าถึงรอบรองชนะเลิศโกปาเดเลและมีโอกาสสูงที่จะผ่านเข้าสู่รอบ quarter final ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ในส่วนของทีมชุด B นะครับหรือว่าทีมชุดเล็กของสโมสรเนี่ย ทางลาปอร์ต้าก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงเทรนเนอร์ไป 2 ครั้งด้วยกันราฟาเอลมาเกสนะครับอดีตเซนเตอร์ ของบาร์ซ่าในตำนานนะครับออกจากตำแหน่งกุนซือทีมชุด B หลังจากนั้นเนี่ยนะครับทางด้านบาร์ซ่าก็ได้มีการแต่งตั้งอัลเบิร์ตซานเชสเข้ามาแต่ปรากฏว่าอัลเบิร์ตซานเชสผลงานไม่ดีลาปอร์ต้าจึงตัดสินใจปลดแล้วก็เลือกเซจี้มีล่าครับกุนซือที่ปลุกปั้นขึ้นมาจากสถาบันลามาเซียเนี่ยเข้ามาคุมทีมแทนนะครับ การตัดสินใจครั้งสำคัญ หนที่2นะครับลำดับที่ 2 ของลาปอร์ต้าตลอด 4 ปีนะครับก็คือเคสของดานี่โอโมแล้วก็ CSD หรือว่าสภากีฬาสูงสุดของสเปนนั่นเองนะครับบาร์ซ่าทำการเสริมทัพด้วยการคว้าตัวดานี่โอโมแล้วก็เปาบิกตอร์มาตามความต้องการของโจนลาปอร์ต้าซึ่งเวลานั้นเนี่ยนะครับกำลังเผชิญปัญหาเรื่องของเพดานค่าเหนื่อยและมินเมว่าอาจจะไม่ได้ลงทะเบียนโดยลาปอร์ต้าเนี่ยนะครับพยายามวิ่งเต้นอย่างสุดขีดตามคำเตือนของลาลิก้าว่ามีเวลาจนถึง วันที่ 1 มกราคมนะครับซึ่งท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าลาปอร์ต้าจะดิ้นรนหาทางออกจนดานี่โอโมนั้นสามารถลงเล่นให้กับทีมได้จนจบฤดูกาลภายใต้คำสั่งแช่แข็งของสภากีฬาสูงสุดของสเปนที่ระงับการถอดถอนชื่อดานี่โอโมไว้ชั่วคราวก่อนเนี่ยนะครับแต่เหตุการณ์ครั้งนี้ก็สร้างความไม่มั่นใจในการ วางแผนแล้วก็คิดตัดสินใจของโจนลาปอร์ต้าอยู่พอสมควรเลยคุณผู้ชมมองยังไงครับกับเคสของดานี่โอโมเซ็นมาทั้งที่รู้ว่ามีโอกาสที่จะลงทะเบียนไม่ได้จากเพดานค่าเหนื่อยที่มันเกิดการตัดสินใจครั้งที่ 3 ที่ถือว่าสำคัญ อีกครั้งหนึ่งของโจนลาปอร์ต้าในฐานะประธานสโมสรบาร์เซโลนาก็คือการแต่งตั้งเปเร่โรเมลนะครับเข้ามาแทนโคนาตานคีรันเดสหลายท่านฟังชื่อแล้วใครกันแน่อ่ะมาฟังไปพร้อมๆกันนะครับโคนาตานคีรันเดสเนี่ยถือว่าเป็นเทรนเนอร์ระดับตำนานที่ประสบความสำเร็จสูงที่สุดนะครับกับทีมหญิงเป็นคนพาทีมบาร์เซโลนาเฟเมนีหรือว่าบาร์ซ่าทีมหญิงเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่สโมสรเคยมีมาครับด้วยการกวาดไปถึง 10 แชมป์ในช่วง 4 ปีครับแล้วก็มี 1 ฤดูกาลที่คว้า 4 แชมป์นะครับในปีเดียวก็คือฤดูกาลที่แล้วปรากฏว่าโคนาตานคีรันเดสตัดสินใจย้ายออกไปหาความท้าทายใหม่ๆที่สหรัฐอเมริกากับสโมสรวอชิงตันสปิริตนะครับกับการสูญเสียครั้งใหญ่ครั้งสำคัญเนี่ยลาปอร์ต้าก็ได้ตัดสินใจเลือกเปเร่โรเมลครับกุนซือดาวรุ่งจากสถาบันลามาเซียวัย 32 ปีเข้ามาแทนในภารกิจสุดท้าทายก็คือการป้องกัน 4 แชมป์ที่ทำได้เมื่อฤดูกาลที่แล้ว เวลานี้นะครับถือว่าบาร์เซโลนาเฟมินีกำลังอยู่บนเส้นทางที่ยอดเยี่ยมนะครับนำเป็นจ่าฝูงลาลิก้า F นะครับนำเรอัลมาดริดรองจ่าฝูงอยู่ 5 คะแนนนะครับแล้วก็อยู่ในรอบรองชนะเลิศฟุตบอลโกปาเดลาเลนาเลกแรกเมื่อวันที่ 6 มีนาคมเนี่ยชนะเรอัลมาดริด 5-0 ในเกมไปเยือนนะครับส่วนในแชมเปี้ยนส์ลีกของฝ่ายหญิงเนี่ยก็ เดินทางมาถึงรอบ quarter final นะครับรอเล่นกับวอล์ฟบวก ส่วนฟุตบอลซูเปอร์โกปานั้นก็คว้าแชมป์ไปด้วยการถล่มเรอัลมาดริด5-0 ก็เรียกได้ว่าการตัดสินใจเลือกเปเร่โรเมลมาของทางโจลาปอร์ต้าทำได้ดีทีเดียวนะครับ มาถึงการตัดสินใจครั้งสำคัญลำดับที่ 4 ของลาปอร์ต้าก็คือการ ให้ทางด้านของเปนยาโรยาเข้ามาคุมทีมนะครับ แล้วก็การขจัดแล้วก็เคลียร์ปัญหาต่างๆ ภายในสโมสรทีมบาสเกตบอลนะครับ หลังจากฤดูกาลที่ว่างเปล่าครับทีมบาสเกตบอลของบาร์เซโลนาต้องการการเปลี่ยนแปลงนะครับ และลาปอร์ต้าก็ตัดสินใจเลือกโจนเปนยาโรยาครับ โค้ชวัย 55 ปีเข้ามาแทนที่โรเชกรีมันที่ทำผลงานได้ย่ำแย่นะครับ นอกจากนี้นะครับลาปอร์ต้ายังลงทุนเซ็นสัญญากับผู้เล่นระดับท็อปอย่างเควินพันเตอร์ shooting guard นะครับชาวอเมริกันมาจากคลับปาติซานในลีกเซอร์เบียเข้ามาเสริมศักยภาพด้วย ถึงแม้ว่าในตอนนี้พันเตอร์ที่ลาปอร์ต้าเดิมพันไว้สูงนะครับจะยังไม่สามารถรีดฟอร์มเก่งออกมาได้ แต่ก็มองว่าในอนาคตก็คงจะดีขึ้น นอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับใน section ของบาสเกตบอลฝ่ายหญิงเนี่ยโจลาปอร์ต้ายังได้มีการตัดสินใจครั้งสำคัญนั่นก็คือ ยุบทีมบาสเกตบอลหญิงเลยครับ โดยจะมีผลตั้งแต่วันที่ 30 มิถุนายนเป็นต้นไปครับ เหตุผลมีเหตุผลเดียวเลยครับ ผลงานไม่ดีก็ยุบไปเพื่อประหยัดงบประมาณครับ การตัดสินใจครั้งสำคัญลำดับที่ 5 นะครับก็คือการลดค่าใช้จ่ายของทีมกีฬาต่างๆครับลาปอร์ต้าตัดสินใจสั่งลดค่าใช้จ่ายของทีมกีฬาอาชีพของสโมสรลงอย่าง เรียกได้ว่า รุนแรงเลยครับ ทั้งเร็วทั้งรุนแรงหลายๆทีมหลายๆบุคลากรที่ทำงานร่วมกันมาเนี่ย แทบจะปรับตัวไม่ทันเลยนะครับ ไม่เพียงแค่บาสเกตบอลหญิงเท่านั้นที่ถูกยุบนะครับ ทีมแฮนด์บอลทีมฮอกกี้ทีมฟุตบอลฟุตซอลนะครับก็ได้รับผลกระทบไม่แพ้กันนะครับกับทีมฮอกกี้ของสโมสรเนี่ยนะครับถึงแม้จะคว้าแชมป์ได้อย่างต่อเนื่อง แต่ก็จำเป็นต้องลดรายจ่าย ด้วยการปล่อย 2 ผู้เล่นชั้นดีอย่าง บากาโยแล้วก็ชูอัลโรดริเกสออกไปครับขายให้กับสโมสรเบนฟิก้าส่วนทีมแฮนด์บอลหลังจากจบฤดูกาลนี้นะครับผู้เล่นที่ค่าเหนื่อยแพงอย่างกอนซาโลแล้วก็นิวเซนก็จะถูกปล่อยออกจากทีมเช่นเดียวกันเพื่อลดเพดานค่าเหนื่อยนะครับกับทีมฟุตซอลที่ผลงานไม่ค่อยดีครับลาปอร์ต้าตัดสินใจแต่งตั้งตีโนเปเรสเข้ามาคุมทีมแทนเคซุสเบลาสโกโอ้โหเห็นไหมครับงานของลาปอร์ต้าไม่ได้มีแค่ทีมฟุตบอลชายอย่างเดียวนะครับ ลำดับที่ 6 ของการตัดสินใจครั้งสำคัญของลาปอร์ต้าก็คือการต่อสัญญากับไนกี้จนถึงปี 2038 นะครับหลังจากที่ทีมนั้นมีข่าวว่าแอบไปคุยกับพูม่ารวมไปถึงวางแผนที่จะสร้างแบรนด์ของตัวเองอยู่ระยะหนึ่งนะครับสุดท้ายแล้วในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาลาปอร์ต้าก็ตัดสินใจเซ็นสัญญากับไนกี้นะครับไปจนถึงปี 2038 ทำให้สโมสรจะมีเงินรายรับนะครับในช่วงเวลานี้จะถึงปี 2038 ราวๆ 1,700 ล้านยูโรนะครับอย่างไรก็ตามครับกว่าจะออกมาเป็นสัญญาฉบับนี้นะครับก็ได้เกิดดราม่าขึ้นมากมายระหว่างทาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าคอมมิชชั่นนับล้านยูโรนะครับที่ดาเรนเดนนั้นได้ไป ซึ่งถือว่าเคลือบแคลงมากครับว่าทำไมถึงได้เยอะขนาดนี้ การลาออกของรองประธานฝ่าย marketing นะครับจูลี่กิลรวมไปถึงรองประธานฝ่ายการเงินฝีมือดีอย่างเอดูอาร์โปรเมล ก็ลาออกไประหว่างการเจรจาดีลไนกี้ฉบับนี้ด้วยนะครับ การตัดสินใจครั้งสำคัญของลาปอร์ต้าลำดับที่ 7 ครับ ก็คือความวุ่นวายของบาร์ซ่าสตูดิโอครับ การถูกเบี้ยวหนี้หลังจากที่ตัดสินใจขายหุ้นบาร์ซ่าสตูดิโอของลาปอร์ต้ายังคงตามหลอกหลอนฝ่ายการเงินของสโมสรอยู่นะครับ ความผิดพลาดนี้ทำให้สโมสรยังคงพบกับความยากลำบากทางด้านการเงิน คณะกรรมการบริหารปิดงบเมื่อฤดูกาลที่แล้วด้วยตัวเลขขาดทุน 91 ล้านยูโร และก็ต้องกันเงินเอาไว้ ถึง 141 ล้านยูโรเผื่อถึงการถูกเบี้ยวหนี้เอาไว้ในปีหน้า กับปัญหานี้ครับฝ่ายตรวจสอบการเงินหรือว่า audit เนี่ยนะครับแนะนำบอร์ดบริหารและลาปอร์ต้าบอกว่าให้สโมสรเนี่ยลดมูลค่าหุ้นนะครับหรือจำนวนหุ้นที่ครอบครองอยู่จาก 51% ให้ลดลงนะครับ แต่กลับกลายเป็นว่าแทนที่ลาปอร์ต้ากับบอร์ดบริหารจะทำตามคำแนะนำของ audit นะครับลาปอร์ต้ากลับตัดสินใจเปลี่ยน audit ซะเลยครับโดยยกเลิกการจ้างแกรนท์ทรอมทอนนะครับเจ้าเดิมที่แนะนำให้ลดจำนวนหุ้นที่ถือของบาซ่าสตูดิโอเนี่ยนะครับและหันมาใช้บริการของ Kroll Auditores แทนนะครับ ก็ไม่รู้ว่าตัดสินใจออกมาเป็นยังไงนะถูกหรือผิดนะครับการตัดสินใจครั้งสำคัญนะครับลำดับที่ 8 ของลาปอร์ต้านะครับนำมาซึ่งความล่าช้าในการก่อสร้างสนาม Spotify คัมป์นูนะครับ ฤดูกาลนี้บาร์ซ่าเนี่ยฉลองครบรอบ 125 ปีใช่ไหมครับซึ่งไอเดียสำคัญเลยก็คือการให้สโมสรการให้ทีมฟุตบอลเนี่ยได้กลับมาเฉลิมฉลองวาระนี้นะครับภายในสนามคัมป์นูแห่งใหม่ เดิมทีเนี่ยทีมมี plan ว่าจะกลับมาเล่นที่สนามคัมป์นูในเดือนพฤศจิกายนปี 2024 หรือว่าปีที่แล้วแต่ก็ต้องเลื่อนไปเนื่องจากงานก่อสร้างประสบปัญหาหลายอย่างทำให้เกิดความล่าช้าจนเลื่อนมาเป็นครึ่งฤดูกาลหลังแต่ทว่าท้ายที่สุดแล้วดูแล้วยังไงฤดูกาลนี้ก็ไม่เสร็จนะครับโดยแผนปัจจุบันนะครับการ comeback สู่คัมป์นูของสโมสรบาร์เซโลนาก็คือในซีซั่นหน้านู่นเลย จริงอยู่นะครับการก่อสร้างสนามกีฬาที่ใหญ่โตแล้วก็เต็มไปด้วยรายละเอียดเนี่ยนะครับความล่าช้าเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สามารถเกิดขึ้นได้ แต่ลาปอร์ต้าในฐานะประธานสโมสรคนที่ตัดสินใจก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้เช่นเดียวกันว่าการเลือกบริษัทที่ไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังไม่ได้มีขนาดใหญ่โตนะครับอย่างลิมักให้มารับผิดชอบงานก่อสร้างเนี่ยนะครับก็ถือว่ามีส่วนทีเดียว บาซ่าเนี่ยนะครับและก็ลาปอร์ต้าตัดสินใจเลือกบริษัทลิมักบริษัทสัญชาติตุรกีให้เข้ามารับผิดชอบการก่อสร้างโครงการ New Spotify Camp Nou ด้วยเหตุผล 2 ข้อ 1. ลิมักยื่นซองประมูลในราคาที่ถูกที่สุด 2. ลิมักยืนยันว่าสร้างได้เร็วที่สุดซึ่งตอนนี้ข้อหลังเนี่ยไม่จริงแล้วครับ <laughs> มาถึงการตัดสินใจครั้งสำคัญลำดับที่ 9 ของโจนลาปอร์ต้าก็คือการขายบล็อก VIP นะครับเพื่อให้ลงทะเบียนดานิโอโมกับเปาวิกตอร์ทันเวลาลาปอร์ต้าตัดสินใจขายที่นั่งในบล็อก VIP จำนวน 475 ที่นั่งภายใต้สัญญานะครับ30 ปีนะครับให้กับบริษัท Forta Advisor บริษัทจากกาตาร์และอีกส่วนหนึ่งให้กับบริษัท New Era Visionary Group นะครับซึ่งมีรุสลันเบราเดอานูนะครับมหาเศรษฐีชาวมอลโดวาเป็น CEO ซึ่งรายหลังเนี่ยแหละครับที่ทำให้ลาลีกาเกิดความไม่มั่นใจในแหล่งที่มาของเงินทุนจนปฏิเสธที่จะตอบรับนะครับว่าบาร์ซ่านั้นมีเงินที่จะมาหมุนเวียนจนเกินเพดานค่าเหนื่อยและก็ทำให้โอโมมีปัญหาในเรื่องของการลงทะเบียนจนต้องวิ่งไปหาสภากีฬาสูงสุดนะครับซึ่งในเรื่องของความ ไม่โปร่งใสไม่ชัดเจนเนี่ยนะครับของ CEO ที่ชื่อว่ารุสลันเบียรานเดอานูที่เป็นคนซื้อส่วนหนึ่งของบล็อก VIP เนี่ยโซซิโอเองบางส่วนนะครับของสโมสรก็ได้มีการเรียกร้องให้มีการเปิดเผยรายละเอียดตรงส่วนนี้แต่จนถึงขณะนี้บอร์ดบริหารของลาปอร์ต้าก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆนะครับมาถึงการตัดสินใจครั้งสำคัญลำดับที่ 10 นะครับก็คือการสั่งปิดอัฒจันทร์ฝั่งกราดาดิอาดิมาซิโอของสนามโอลิมปิกเดมอนจุอิกอย่างไม่มีกำหนดนะครับลาปอร์ต้าสั่งปิดอัฒจันทร์ฝั่งกราดาดิอานิมาซิโอนะครับอย่างไม่มีกำหนดหลังจากที่ 4 กลุ่มกองเชียร์ซึ่งนั่งอยู่ฝั่งนี้นะครับประกอบไปด้วยอัลโมกาเบสนะครับฟรอนต์532นอสตราเอนเซยาและก็ซัพพอร์เตอร์บาซ่าเนี่ยปฏิเสธที่จะมีส่วนร่วมรับผิดชอบค่าใช้จ่ายค่าปรับจำนวน 21,000 ยูโรที่สโมสรถูกยูฟ่าปรับในเกมยุโรปหลังจากที่มีเหตุการณ์ร้องเพลงที่มีเนื้อหารุนแรงยั่วยุนะครับแล้วก็มีการจุดพลุนะครับเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ครั้งนี้ครับลาปอร์ต้าก็ได้มีการส่งคำเตือนไปยังกลุ่มกองเชียร์ทั้ง 4 กลุ่มนี้แต่ก็ไม่ได้รับการตอบสนองที่น่าพอใจทำให้ลาปอร์ต้าตัดสินใจอย่างเด็ดขาดบอกว่างั้นก็ปิดไปเลยครับไม่ต้องเข้ามาดูเกมแล้วก็เตรียมที่จะคัดเลือกกลุ่มกองเชียร์น้ำดีหน้าใหม่เข้ามา ดูเกมเมื่อสนามคัมป์นู Spotify แห่งใหม่เสร็จสิ้นแล้วอ่ะทั้งหมดนี้ก็คือการตัดสินใจ 10 อย่างสำคัญในระยะเวลา 4 ปีที่ลาปอร์ต้านั่งแท่นบริหารเป็นประธานสโมสรบาร์เซโลนานะครับ ดีหรือไม่ดีถูกใจหรือไม่อย่างไรคุณผู้ชมตัดสินใจเองครับ